สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับ หลังจากหายไปเป็นอาทิตย์นะครับ ก็ไปรักษาตัวอะไรนะครับ แต่สรุปต้องเลื่อนนัดอีกมั้งครับ แม่ง ติดต่อราชการนี่เป็นอะไรที่โคตรน่าปวดหัวจริงๆ แล้วมันบอกรายละเอียดไม่ค่อยครบไง อืม เอกสารไม่ครบ แม่งเลยไม่ได้ใช้ ต้องเลื่อนไปอีก น่าปวดหัวเลย เอานี้แล้วก็มาพูดคุยในส่วนของ Event DRAGON RACE กันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น Event ของสายเติมประเภทหนึ่งนะครับ แม่งทำเหมือนดูดีนะ แต่จริงๆแม่งก็คือการเติมของเข้าไปนี่แหละครับ เราก็มาดูครับว่ามันมีอะไร นั่นคือแบบการที่เราเอาเหรียญนะครับ เติมเข้าไปนะครับ โอ้โห แม่งเติมมันโคตรโหดเลย ไอคนนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดมันที่คนเขาได้เยอะ เลเวลสิบเจ็ด โอ้โห แม่งมึงก็ยังสิบเจ็ดอยู่งั้นจริงๆนะเนี่ย อือหือ บางคนก็ว่ามันแฮกอะไร บอกพี่บอกไม่รู้ว่ะ แต่แม่งคงรวยน่าดูอ่ะ อืม power เก้าพันหนึ่งสอง นี่คือมึงใส่สุดตีนเลยนะเนี่ย คือถ้าไม่แฮกมึงก็รวยอ่ะ เอาจริงๆ พี่กล้าพูดได้เต็มปากเลยอ่ะ แบบแม่ม สำหรับ Event นี้สายฟรีก็คงจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ก็ทำใจ แต่ว่าเราก็พยายามอะครับ เล่นอย่างเงี้ยให้มันอยู่ สมมุติเงี้ย Daily Reward มัน drop ดีเงี้ย อย่างชุดเงี้ยเป็นทอง พี่ก็จะลงเดี๋ยวเพิ่มลงเพิ่มอีกสักร้อยเป็นสี่ร้อยครับ ให้มันติดบนๆหน่อยจะได้ทองเพิ่มนะครับ เพราะตอนนี้ก็ขัดสนทองอยู่เหมือนกัน ส่วนทอง ranking ก็คือรวมทั้งหมดอ่ะสิบสี่วันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ ก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าเราจะได้อันดับไหนแค่นั้นเอง ก็ต้องพยายามใส่กันเต็มที่ครับ อืม เพราะว่าทองมันก็ เออ แม่งให้ ตามสุดก็สิบอ่ะ <laughs> ก็พยายาม ส่วนใหญ่เราก็จะสู้สายเติมไม่ได้อยู่แล้ว อะไร อะไรก็ต้องทำใจนะ แล้วก็มาดูบ้างมันมีอะไรบ้างในส่วน task อ่ะ task นี่หลักๆที่จะเต็มกันส่วนใหญ่ก็เป็น login นี่แหละมั้ง แล้วก็ friendship coin อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ เอฟ ที จี นี่แล้วแต่คนนะ ถ้าคนขยันเล่นหน่อยก็เต็มอ่ะ เพราะว่าก็น่าจะใช้อยู่ประมาณ อย่าง login สิบสี่ วันนี้คงไม่มีปัญหาโกนี่พี่ว่าสายฟรีอย่างเราคงมีปัญหาเลย ไอ้ส่วน friendship coin ส่งทุกวันก็ครบอยู่แล้วเนาะ ส่วน competition ส่วนใหญ่พี่ก็ได้อยู่ประมาณ เก้าสิบอ่ะ ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรอก เพราะส่วนใหญ่มันจะเล่นก็พอผ่านเฟสไง ส่วน buy box นี่ก็น่าจะสิบ ส่วน เอฟ ที จี นี่แล้วแต่ความขยันนะ ซึ่งซีซั่นนี้เบานะเนี่ยแค่ สามพัน เองไม่เยอะเท่าไหร่ ของพี่คราวที่แล้ว ห้าพัน พี่ยังเล่นจบภายในไม่ถึง เก้า วันก็ก็ได้แล้วแหละ ห้าพัน เอฟ ที จี ส่วน Event drop ก็อันนี้ก็คือมันจะมีเหรียญให้ drop นะครับ มันก็จะมีซอมบี้หัวมังกรเรายิงก็จะได้เหรียญนะนะ พอดีพี่ยิงจนครบแล้วไง ลงอีลงเล่นเนื้อเรื่องมันก็จะไม่โผล่แล้วแหละ ตอนแรกก็จะทำให้ดู ส่วนมันเรามาดูใน Gold Store กันดีกว่า เซตไหนน่าสนสำหรับใครที่ยังไม่มีหมา เรียกมาหา sniper coin ก็เซตนี้ก็ไม่ไม่เลวนะ แต่รู้สึกจะ up ราคาเพิ่มไปนะเนี่ย เป็นสองร้อยเดี๋ยวนะ มันปกติมันห้าร้อยสองร้อย มันเพิ่มปริมาณขึ้น อืม ใช่ป่าวะ เท่าเดิม พี่ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนั้น แต่ไงก็คุ้มนะครับเซตเนี้ย ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีหมาหา sniper coin นะ พี่มีพี่ก็ไม่ซื้อแหละ เพราะว่าไม่จำเป็นแหละ เซตที่มาสำคัญก็น่าจะเป็นเซตบูปินนะครับ ถูกสุดแล้วนะ ในบรรดาทั้งหมดอะถ้าไปซื้อร้านยังถูกไม่เท่านะ แถมวันนี้ได้บูปินสีฟ้าเพิ่มด้วยเหมาะสำหรับคนที่วางแผนจะเล่น เอ็ม เอส อาร์ อย่างพี่เนี่ยพี่ก็จะซื้อนะ แต่ตอนนี้พี่ยังเก็บตังค์รอ เอ็ม ดี อาร์ ดีกว่า นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะ ไม่มีไม่มีจริง เพราะส่วนใหญ่ใส่ฟรีอย่างเรามันค่อนข้างแพงอยู่แหละ ซื้ออะไรทำไม่ได้เลย แล้วก็มีในส่วนของ Go Store นะครับ ไอ้แพ็กเกจนี่ไม่ใช่พูดผิด Go Store นี่ไปตั้งนานแล้ว ถามว่ามีเซตไหนน่าสนใจไหม ถ้าไม่มีมีก็มีเซตอวตารสี่ร้อยอะไรเขาได้อวตารนอกนั้นมันก็คือแย่งกันเอาเหรียญนะ เดี๋ยวเรามาลองมาเทียบนะไอ้คนเมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ มันมันเติมไปเป็นแสนเลยใช่ไหม สิบเค อ่ะสมมติถ้าพี่ตีแสน แม่งเติมสี่หมื่น โอ้โหพ่อมึงตาย สี่หมื่น เดี๋ยวนะ บ้าไปแล้ว เออ แม่งเติมไปสี่หมื่น โอ้โห กูยอมใจเลยคนพวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดูนะ ได้อะไร อันนี้พี่เพิ่ง ลองได้ทยอยเปิด โอ้โห แม่ง นิวเตียนมาเชีย โอ้ แคท อันสุดท้าย โอ้โห นี่รู้สึกเกี่ยวกับสุนัขทั้งนั้นเลยนี่หว่า <laughs> โอเค โอเคครับ ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับ กับการแนะนำ Event DRAGON RACE นะครับ เราก็อยู่ที่เราครับ ก็คือ ถ้าใครมีแบบก็ใส่ไปให้เต็มที่ เดี๋ยวพี่ก็ใส่เพิ่มอีกนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เล่นจะเล่นในส่วนอัพ เอ ที จี เนี่ย ใส่อีกสักร้อยเหรียญก็พอแล้วแหละ ก็เป็นไงครับ ก็ Event นี้ก็เล่นกันเบาๆนะ ก็แช่พยายามเก็บเหรียญให้ครบทุกวันอ่ะ ให้ครบสามร้อยก็เล่นหลายรอบหน่อยอ่ะ แล้วก็ พยายามทำภารกิจนี่เนี่ย ไอ้พวก task นะครับ event task ให้มันได้มากที่สุดอ่ะ เราก็จะได้เหรียญเยอะแล้วแหละ แล้วอันดับเราก็น่าจะอยู่ประมาณ ส่วนใหญ่พี่พี่เล่นมันจะอยู่ช่วงประมาณหลักพันนี่แหละมั้งหลักไม่หลักพันก็หลักร้อยนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ถ้า total นะ แต่ถ้ารายวันนะให้เราดูว่า Event ไหน ไม่ใช่ดิ daily ranking อันไหนอะที่มันแบบให้ของน่าสนใจเงี้ยให้ทองพี่ก็เลยจะสู้หน่อยนะครับ แต่ถ้าแบบเป็นของไม่น่าสนใจพี่บางทีพี่ก็ไม่ ก็ใส่ไปแค่นิดเดียวอะให้แบบมันให้มันอันดับมันไม่โลแค่นั้นแหละ แล้วเราเก็บไว้สะสมไว้ลงแบบ daily reward ที่มัน เราอยากต้องการดีกว่า อย่างแบบบางอันเนี้ยเป็นทองเนี้ยเป็นพวก sniper coin อะไรเงี้ยก็น่าสนใจนะ หรือถ้าเป็นบูปินแบบบูปินสีฟ้าสีแดงก็น่าสนใจอยู่ ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำ Event DRAGON RACE นะครับ มันก็จะไม่มีบูอะไรนะ มีแค่ว่าแข่งกันเก็บเหรียญแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากเลย อืม ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ อ้อลืมบอกไปช่วงนี้ที่พี่ไปทำอยู่ก็น่าจะเป็นพวก dungeon shooter พี่กำลังแบบ เก็บไอเทมไม่ครบแล้วจะมารีวิว แล้วก็น่าจะเก็บสมบัติให้ได้ประมาณ แปดร้อย กว่าชิ้น จะได้ปลดล็อกปืน Conqueror มารีวิวให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ